ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ถ้ากำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ เราคุยกันเป็นประจำนะฮะใครอยากฟังเรื่องอะไร ใครมีปัญหาอะไรก็ถามไถ่กันมาได้นะครับทาง แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ นะฮะและนอกจากนั้น ก็อยากจะ บอกกล่าวกับแฟนๆรายการว่า ถ้าใครสนใจว่า รายการของเรานั้น นำเสนอที่ไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็ ที่สำคัญคือหลายคนอยากรู้จักว่าผมเป็นใครก็ลองติดตามฟังสปอตท้ายรายการนะครับ อ่ะวันนี้เรื่องที่เราจะคุยกัน ก็มีแฟนรายการบอกว่า อยากจะปลูกดาวเรือง เป็นอาชีพ ขอคำแนะนำ จากอาจารย์ด้วย เพราะกลัวว่าลงทุนไปแล้วจะขาดทุน นะฮะ ก็ขอให้อาจารย์ช่วยแนะนำวิธีการดูแลรักษา โรคแมลงศัตรู นะครับอ่าอันนี้ก็เป็น เรื่องยาว ที่ต้องคุยกัน นะฮะ ทีนี้ท่านบอกว่าอยากจะปลูกเป็นอาชีพ ถ้าคำพระมีคำว่า ปลูกเป็นอาชีพนะครับปลูกแบบทำมาค้าขาย ผมก็จะย้ำสิ่งแรกว่า ตลาดอยู่ไหนครับ ท่านมีตลาดใช่ไหม หมายความว่ามีผู้รับซื้อ จะรับซื้อดาวเรือง เพื่อเอาดอกไปร้อยพวงมาลัย หรือจะรับซื้อดาวเรืองเพื่อที่จะเอาดอก เขามาซื้อดอกนะฮะ แล้วก็เอาไปผสมกับอาหารสัตว์ หรือคุณจะปลูกดาวเรืองเพื่อขายเป็นไม้กระถาง หรือคุณจะปลูกดาวเรือง เพื่อเป็นไม้ตัดดอกไปปักแจกันนะฮะ หรือจะไปปลูกเป็นดอกไม้กำ นี่นี่เป็นรายละเอียดว่าถ้าคุณจะปลูกเป็นอาชีพ คุณต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการปลูกของคุณเนี่ยนะวัตถุประสงค์เพื่อเพื่ออะไร เพราะว่าวิธีการปฏิบัติ วิธีการดูแลรักษามันจะแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงนะครับอ่าทีนี้ถ้าเราจะคุยถึงตำนานของดาวเรือง เดี๋ยวนี้เราคงเห็นแล้วล่ะว่าเราเห็นดาวเรืองตื่นตาตื่นใจ เพราะว่าเป็นดาวเรืองดอกใหญ่ๆ แต่ระยะหลังหลายคนก็บอกเห็นดอกดาวเรืองก็ดอกไม่ใหญ่ ใหญ่หรือไม่ใหญ่ มันอยู่ที่วิธีการ แต่ถ้าย้อนอดีตไปเมื่อสมัยทิดบ้วนบางมะม้ายังเด็กๆ สี่ห้าสิบปีไปนู่น ดาวเรืองนั้นก็เป็นไม้ดอกดอกเล็กๆ ปลูกไว้หัวบันไดบ้าน เคียงคู่กับบานไม่รู้โรยนะฮะ ดาวเรืองบานชื่นเนี่ยก็เป็นไม้ปลูกพื้นบ้าน ไม่ได้เป็นการค้าอาชีพอะไร อยากเห็นอะไรสวยๆก็ปลูกไว้ จนกระทั่งท่านศาสตราจารย์สมเพียรเกษมทรัพย์เนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ศึกษาวิจัย จนดาวเรืองเริ่มมาโด่งดังนะฮะ แล้วก็มีผู้คนปลูกเป็นการค้าอาชีพมาจนถึงทุกวันนี้ และที่เริ่มเป็นที่ตื่นตาตื่นใจ ก็คือว่าเมื่อก่อนนั้นพอถึงวันที่ห้าธันวาคม ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ก็เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่ถนนราชดำเนิน เราก็จะเห็นว่ามีดาวเรืองกระถางดอกใหญ่ๆต้นเตี้ยๆ ไปวางประดับที่ถนนราชดำเนินก็เป็นที่สวยงามตื่นตาตื่นใจ ตั้งแต่นั้นมาดาวเรืองก็เป็นที่สนใจ และก็เริ่มปลูกเป็นการค้าอาชีพกันมากขึ้น แรกๆเขาก็ปลูกเป็นไม้กระถาง นะครับ แล้วก็เป็นไม้ตัดดอก วัตถุประสงค์ครั้งแรกนะเป็นแบบนั้น นะ เป็นไม้กระถางเตี้ยๆตอนแรกก็ยังสูงอยู่ ตอนหลังก็วิจัยให้ต้นมันเตี้ยลง แล้วก็ปลูกเป็นไม้ตัดดอกคือ ตัดมาทั้งก้านดอกเอามาปักแจกัน นะครับแต่มาระยะหลังนะครับเราก็เริ่มเห็นว่าเอ๊ะ สีมันสวย ในสีมันมีสารสำคัญ ที่จะไปทำให้ไข่เนี่ยมันออกมาแล้วสีสวยมีคุณภาพดี นะก็เริ่ม มีการปลูกแล้วนำไปผสมอาหารสัตว์ นะฮะแล้วก็บางส่วนก็ไปเป็นเครื่องเคียงของการร้อยพวงมาลัย โดยนักการเมืองในยุคนั้น เวลาขึ้นเวที ก็จะต้องมีดอกดาวเรือง โดยมีความเชื่อว่า ถ้ามีดอกดาวเรืองแล้วก็จะเจริญรุ่งเรือง ประกอบกับทางพิธีศาสนาพราหมณ์ก็ใช้ชอบใช้ดาวเรืองทีนี้ดาวเรืองเนี่ย ถ้าถามถึงแหล่งกำเนิดของเขา ก็มันเป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิด ในประเทศเม็กซิโก ซึ่งมีหลายชนิด แต่ที่รู้จักคุ้นเคย และก็อยู่ในความนิยม ก็คือดาวเรืองต้นสูง ดอกใหญ่ ในต่างประเทศ จะเรียกว่าดาวเรืองอเมริกัน หรือดาวเรืองแอฟริกัน ดอกจะมีหลายสี สีขาวนวลเหลืองอ่อนเหลืองเหลืองทองสีส้ม แล้วก็ปลูก ออกดอกได้ตลอดทั้งปี นะ ทีนี้ ถ้าเผื่อว่าท่านปลูก นะครับก็จะใช้เวลา ประมาณสักหกสิบ ถึงหกสิบห้าวัน คือสองเดือน นะก็สามารถที่จะ ได้ผลผลิตแล้ว นะครับ แต่ถ้าปลูกช่วง ฤดูร้อน คือถ้าปลูกประมาณเดือนเมษาถึงกันยา ดาวเรืองก็จะออกดอกช้าลงประมาณสัก สิบวัน นะครับแต่ถ้าปลูกช่วงเดือน ตุลาคม เนี่ยฮะ ถึงมีนาคม ช่วงนี้ก็ จะออกดอกเราประมาณหกสิบถึงหกสิบห้าวัน นะครับ เพราะฉะนั้น ดาวเรืองจะเจริญเติบโต แล้วก็ โตดี ต้นก็อาจจะสูงจนกระทั่งบางทีก็ต้องล้ม ก็ต้องมีการประคอง เดี๋ยวนี้เวลาคุณปลูกดาวเรืองเนี่ย เขาก็จะมีเป็นตะข่ายนะ ตะข่ายขึง นะเป็นตาสี่เหลี่ยม เอาไว้ประคองต้น ไม่ให้ล้มนะครับ ส่วนดาวเรืองอีกชนิดหนึ่งนั้น เขาเรียกว่าดาวเรืองต้นเตี้ย แต่ว่ามันไม่จูงใจตรงที่ดอกมันเล็ก ในต่างประเทศจะเรียกกันว่าดาวเรืองฝรั่งเศส นะครับดอกก็จะออกสีเหลืองส้ม ส้มอมแดง นะฮะ แล้วก็จะปลูก เลี้ยงออกดอกดีมากในช่วง ฤดูหนาว แต่ถ้าฤดูร้อน จะเจริญเติบโตทางต้นดีมากต้นจะสูงกว่าปกติ และก็จะออกดอกบ้างไม่ออกดอกบ้าง นะครับก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นฤดูหนาวเป็นฤดูที่ เหมาะสม นะครับกับการปลูกดาวเรือง นะทีนี้เวลาปลูก เขาก็จะนิยมใช้ เมล็ด ซึ่ง ในอดีตก็เป็นที่ฮือฮาว่า เมล็ดหนึ่งเมล็ด ราคาตั้ง ห้าสิบสตางค์สมัยก่อนนะแรกๆต่อมาก็เป็นบาทบาทกว่า เพราะฉะนั้น การใช้เมล็ดดาวเรืองปลูกเป็นวิธีที่ นิยมกัน ปลูกเป็นการค้า แต่ถ้าเป็น ชาวบ้าน นะครับเราก็อาจจะ เด็ด นะยอดเอามาปักชำซึ่งเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน เราคุยเรื่องการเพาะเมล็ดซะก่อน ในปัจจุบันก็ไม่ยากเย็นอะไรแล้วเพราะว่าเรามีถาดหลุม ใช่ไหมฮะเรามีถาดหลุม เราก็หยอด เมล็ด ลงไปหนึ่งหลุมหนึ่งเมล็ด นะครับ ก็เนื่องจากเมล็ดมีราคาแพง เราก็จะต้องพิถีพิถันดูแลอย่างดี นะฮะแต่ก็มีบางคนก็ก็เพาะ เมล็ดในถุงพลาสติก ขนาดสามนิ้วครึ่งถึง สามนิ้วครึ่งคูณห้านิ้ว เจาะรูที่ก้น ถุงเพื่อระบายน้ำ แล้วก็ต้องพับปากถุงนะ เวลาเราปลูกต้นไม้ในถุงเนี่ยต้องพับปากถุง หลายคนบอกทำไมต้องพับปากถุง คือถ้าคุณไม่พับปากถุงเนี่ยเวลาคุณรดน้ำเนี่ยไอตัวปากถุงนั่นนะมันจะพับ ปิด ไอปากปากถุง อ่ามันต้องต้องพับครับ นะเราอัดวัสดุเพาะลงไปให้แน่น นะครับ ก็หยอดเมล็ดลงไปถุงละหนึ่งเมล็ด โดยที่วางเมล็ดในแนวนอน หรืออาจจะปักเมล็ดลงไปแนวตั้งจนมิดเมล็ดก็ได้ให้ส่วนหางมันชี้ขึ้น แล้วเราก็กลบดิน หนาประมาณสักหนึ่งเซนติเมตร ซึ่งดินจะพูนปากถุงเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร เวลาลดน้ำก็ต้องใช้ฝักบัวละเอียด ลดจนโชก โดยเฉพาะ สองสาม วันแรกดินจะยุบตัวลงไป นะฮะ อ่าแล้วก็ เราก็อาจจะปิดด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เพื่อรักษาความชื้นไว้ นะครับรดน้ำ นะสองครั้งเช้าบ่าย ถ้าเมล็ดคุณภาพดีนะครับ ภายในสามวันเนี่ย นะมันก็จะเริ่ม งอกขึ้นมา เราก็เปิดกระดาษออกเพื่อให้ต้นกล้าได้รับแสงแดดเต็มที่ ตั้งแต่วันที่สี่ที่ห้า ถ้า เอากระดาษออกช้า ต้นกล้าจะอ่อนแอแล้วต้นมันจะยืด บางทีจะล้ม นะฮะแต่ถ้าบางคนมั่นใจว่าลดน้ำไปแล้วมันไม่กระเทือนก็อาจจะไม่ต้องปิดกระดาษก็ได้ นะครับอ้าว อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเพาะเมล็ดเราก็เลี้ยงดูไป จนกระทั่ง เราจะ ย้ายนะ พอดาวเรืองเจริญเติบโตในถุง พอมีใบจริง ประมาณ ห้าถึงหก คู่ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลา ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า วันอันนี้เฉพาะในถุงนะแต่ถ้าคุณเพาะใน ในถาดเพาะอันนั้นก็ต้องย้ายลงถุง นะครับ ก็ ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า วัน นับจากที่วันละเพาะเมล็ด อันนี้ก็พร้อมที่จะเด็ดยอด เด็ดทำไม เด็ดเพื่อให้มันแตกกิ่งครับ นะเด็ดยอดให้เหลือใบจริงแค่ สี่คู่ นะครับหลังจากเด็ดยอดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาต้นกล้านี้ย้าย ลง แปลงปลูก อันนี้แหละครับก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่เหมาะสมนะฮะ ทีนี้บางคน ที่ปลูกแล้วมียอด เราก็เอายอดมาปักชำก็ได้ คือ การขยายพันธุ์โดยวิธีนี้นี่ปกติ ถ้าเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วเรารู้สึกว่า มันแพง นะครับ แล้วก็ เราก็อาจจะ หรือจะเป็นช่วงฤดูร้อน นะการปลูกดาวเรืองช่วงฤดูร้อนก็ไม่ค่อยเหมาะ เราก็อาจจะ พอตัดยอดมาเพื่อการปักชำ นะ พี่น้องครับ การเด็ดยอดมานั้นเราก็เด็ดมา ประมาณสัก สามถึงสี่ เซนติเมตร นะความยาวนะ สามถึงสี่ เซน เพื่อ ให้ยอดที่เด็ดออกมาเนี่ยยาวได้ประมาณนี้ เอามาปักชำ นะครับแต่ว่า ไม่ควรขยายพันธุ์ โดยวิธีปักชำในช่วง ฤดูหนาวนะ ซึ่ง ดาวเรืองจะออกดอกเร็วทำให้ดอก ที่ได้จากต้นเดิมนั้น จะมียอดขนาดเล็กลงนะครับ เพราะฉะนั้น การเด็ดยอดเอามาปักชำนั้น ก็ควรจะต้องใช้วัสดุ ก็คือทรายหนึ่งส่วน ผสมขุยมะพร้าวสองส่วน หรือจะเป็นทรายหนึ่งส่วน นะผสมกับถ่านแกลบหนึ่งส่วน นะครับ แล้วก็ควรจะปักชำในที่ร่ม โดยใช้ระยะ หนึ่งนิ้วควรหนึ่งนิ้ว รดน้ำให้โชกในช่วงแรกๆและต่อไปก็รดน้ำสองครั้ง เช้าบ่าย แต่ถ้าชำในตะกร้าพลาสติก นะฮะพอรดน้ำโชกแล้วเราก็เอาถุงพลาสติก หุ้ม ทำให้พองลม มัดปากไว้ นะ ไม่นานเลยครับ ในช่วงเวลาแค่ สามถึงห้า วันเนี่ย รากก็จะเริ่ม งอกแล้ว และเราก็นำออกไปปลูกได้เหมือนกับต้นกล้าที่ใช้ในการเพาะเมล็ด นะครับอ้าวทีนี้เราย้อนไปว่าถ้าเราเพาะเมล็ด นะพออายุ ได้ประมาณสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า วัน มีใบจริง ห้าหก คู่ เราเด็ด นะให้เหลือใบจริงสี่คู่เด็ดยอดซะ แล้วเราก็ไปปลูก เวลาไปปลูกในแปลงนะครับ นะถ้าปลูก เป็นไม้ตัดดอก แบบ ติดก้านยาว สำหรับทำเป็นดอกไม้กำ อันนี้ระยะปลูก ก็ควรจะใช้ระยะระหว่างแถว สี่สิบ เซนติเมตร ระยะระหว่างต้น สี่สิบ เซนติเมตร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกในแปลงกว้าง หนึ่งเมตรสิบเซน ก็จะปลูกได้สามแถว นะฮะ หรือถ้าร่องกว้างสี่เมตรครึ่ง ก็จะปลูกได้ สิบเอ็ดต้น ต่อหนึ่งแถวนะครับอ้าว พี่น้องครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านปลูกแบบ เด็ดดอกใส่ถุง สำหรับร้อยพวงมาลัย ก็ควรจะใช้ระยะ ระหว่างต้น ระหว่างแถว เจ็ดสิบ คูณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร นะครับ อ่า อันนี้ก็ระยะต่างกัน คือที่เราปลูก สี่สิบคูณสี่สิบ เนี่ยเพื่อให้มันยืด นะ อันนี้ก็จะเป็นระยะที่ต่างกัน งั้นเวลาเราปลูกเป็นไม้กระถาง ก็ วางระยะตามความเหมาะสม ถ้าปลูกเป็นไม้กระถางเนี่ยนะครับ ก็ควรจะวาง ปลูกท่านมันเป็นไม้กระถางควรจะปลูกกระถางละ หนึ่งต้น แล้วก็ควรจะใช้กระถางขนาดหกคูณแปดนิ้ว นะ โดยเราย้ายกล้า ลงปลูกหลังจากเด็ดยอดแล้ว เมื่อมีการแตกกิ่งข้างยาวประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นิ้ว ก็ควรจะวางกระถางให้ห่างกัน โดย โดยวางแบบ หนึ่งเว้นหนึ่ง หนึ่งกระถางเว้นหนึ่งช่อง หนึ่งกระถาง แล้วก็ไปวางอีกหนึ่งกระถาง ไม่งั้น พุ่มต้นมันจะชะลูด นะ แล้วก็การแตกกิ่งข้างก็จะไม่พร้อมกัน แล้วก็จะมีดอกน้อย ไม่ครบแปดดอก เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งกระถางเนี่ยมันควรจะได้ประมาณแปดดอกด้วยกัน นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ นะ ซึ่ง แน่นอนที่สุดครับ การปลูกจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ มันก็จะต้องมีเคล็ดลับ และถ้า เราตระเตรียมดินได้ดี นะครับ การปลูกก็จะประสบผลสำเร็จ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นแปลง เราก็ต้องเตรียมดินละเอียดละออด้วยการที่ เลือกที่แสงแดดจัด นะ เพราะดาวเรืองต้องอยู่ที่กลางแจ้งได้รับแดด อย่างน้อยๆวันหนึ่งเนี่ยประมาณหกชั่วโมง นะ และที่สำคัญ ก็ควรจะหลีกเลี่ยง ไม่ปลูกซ้ำแปลงเดิม ควรจะหาพืชอื่นมาปลูกสลับ แล้วก็เวียนกลับไปกลับมานะ อันนี้เพื่อไม่ให้เกิดการสะสมเรื่องของโรคแมลง นะครับ และเดี๋ยวรายละเอียดผมจะได้นำเสนอกับท่าน ก็คงจะต้องใช้เวลาอยู่กับดาวเรืองอีกสักหนึ่งตอน ถ้าเผื่อสิ่งที่ผมคุยมานั้นท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตาม ท่านที่กดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำ นะครับ แล้วก็ หวังว่าสิ่งที่คุยมานี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ท่านจะนำไปปฏิบัติกันนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางปลาม้า ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร